นี่ฉันเองนะ รีบหาตัวฮงมันชิกเดี๋ยวนี้เลย ใช่แล้วตอนนี้เลย
เออ
ผมมาที่นี่เพื่อหาความจริงเรื่องคดีชนแล้วหนีนะครับ วันที่เกิดเหตุ คุณอยู่ในรถกับท่านประธานแพ็กอินโฮใช่ไหม
ไม่ต้องยุ่ง แม่จะม้วนผม
ฉันไม่มีอะไรจะพูด กลับไปได้แล้ว
พยานบอกว่า เห็นคนร้ายใส่ชุดสีขาวนะครับ
อืม
แต่ว่าวันนั้นคุณแพ็กอินโฮบอกว่าเพิ่งกลับจากปีนเขา ชุดปีนเขาเขาไม่ได้สีขาวนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แพ็กอินโฮที่เป็นคนขับรถ คนร้ายคือคนอื่น ใช่ไหม คนร้ายคือใครกันแน่ วันนั้นคนที่ขับรถ คือใครครับ?